เรื่องนี้เป็นเรื่องกรุงเทพมหานครนะครับ เราได้วาดทั้งหมดแล้วนะครับ ก็จะมีตึกหลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นไอคอนสยาม อาคาร CAT BTS สายสีลม สนามกีฬาแห่งชาติบางหว้า โรงพยาบาลเซนต์หลุยส์ พวกแม่น้ำเจ้าพระยา ตรงนี้จะมีเอเชียทิก มีเดอะเลเซียฟอสซิเดน แล้วจะมีรถไฟฟ้า BTS นะครับ นี่ แล้วก็จะมีถนนสาทรเขตบางรัก จะมีตรงนี้ก็มีโรบินสันบางรักนะ ก็วาดสวยนะครับ ดูทันสมัยมากเลยครับ ก็ ผมวาดทั้งหมดนะครับ วาดผลงานชิ้นนี้ก็ เป็นเด็กออทิสติกนะครับ ก็จากกลุ่มศิลปิน MBH Made by Heart นะครับ ก็ได้ทำผลงานชิ้นนี้แล้ว ก็ สามารถเอาไปทำตรงนี้ได้ครับ สวัสดีครับ
ทำไมถึงมาเข้ากลุ่ม MBH อะคะ
ค่ะเพราะเห็นว่ากลุ่ม MBH นะคะเป็นการเรียนการสอนศิลปะสำหรับเด็กพิเศษ ซึ่งศิลปะเนี่ยน่าจะเป็นวิชาที่สามารถบำบัดเรื่องพัฒนาการของเด็กพิเศษได้ดีที่สุดสำหรับแตงไทยนะคะ แตงไทยเป็นเด็กออทิสติกประเภท สมาธิสั้นมากค่ะ ซึ่งน้องอ่ะจะเป็นคนที่ โดยปกติแล้วเป็นคนชอบ วาดภาพนะคะ วาดรูปต่างๆ แต่ไม่เคยเรียนจริงจังเป็นกิจจะนะคะ พอเข้ามาอยู่กลุ่ม MBH เนี่ย น้องได้พัฒนาการวาดรูปมากขึ้น นอกจากการวาดก็ยังมีเรื่องของการใช้สีน้ำการสเก็ตภาพเนี่ยค่ะ อย่างตรงนี้แม่ก็ไม่คิดว่า <laughs> น้องจะสเก็ตภาพมาได้ขนาดนี้นะคะ ซึ่ง ดูเส้นดูสีแล้วรู้สึกว่าน้อง พัฒนาได้ดี แม่จึงเล็งเห็นว่าน้องสามารถพัฒนาต่อเนื่องได้ในเรื่องของงานศิลปะ โดยเฉพาะเรื่องของลายเส้นนะคะ ผลงานของน้องก็ พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ สิ่งสำคัญที่น้องได้ก็คือที่เห็นได้ชัดก็คือว่าเรื่องของการพัฒนาบุคลิกภาพ น้องจะมีสมาธิมากขึ้น ในช่วงระหว่างที่น้องทำงานศิลปะเนี่ยจะเห็นว่าน้องนิ่งมากขึ้น และสามารถทำงานโดยใช้ระยะเวลาในการทำงานต่อเนื่องได้เป็นชั่วโมงถึง2ชั่วโมงค่ะ เริ่มแรกนะคะ แตงไทยเรียนรู้เรื่องของการระบายสีน้ำ อันนี้เป็นผลงานชิ้นแรกค่ะ ซึ่ง แตงไม่เคยใช้สีน้ำมาก่อนทำให้ สมาธิของน้องจดจ่ออยู่กับการควบคุมการใช้สี การวาดผลงานแรกๆก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ งานลายเส้นครั้งแรกค่ะ ไม่มีผิดไม่มีถูก แต่ช่วงแรกนะคะ ติดที่จะแบบกลัวความผิด กลัวผิดก็คือว่าจะต้องใช้ดินสอ ร่างภาพก่อนนะคะ ไม่กล้าใช้ปากกาลงวาดทันที แต่พอน้องได้เรียนมาระยะเวลาหนึ่ง ซึ่งตอนนี้ก็ ครบปีแล้วนะคะ รู้สึกพัฒนาน้องดีมากขึ้นค่ะ น้องสามารถตัดสินใจที่จะใช้ปากกาตัดเส้น สมมติมีรูปตัวอย่าง น้องดูรูปตัวอย่างแล้วน้องวาดลงไปเลย โดยไม่มีการร่างไว้ก่อน ผลงานนี้ก็คือน้องก็จะ มองจาก ภาพตัวอย่างแล้วก็วาดลงไปเลยนะคะ เป็นรูปกรุงเทพค่ะ กรุงเทพมีรถไฟฟ้าด้วย อันนี้คือความโดดเด่นของเรื่องการใช้ลายเส้น ส่วนศิลปะด้านการใช้สีน้ำ สีอะคริลิก แตงไทยก็พัฒนาได้มากขึ้นค่ะ น้องสามารถใช้สีให้มันมีสีสันหลากหลาย สรุปแล้วนะคะ สิ่งที่ได้ก็คือ 1 เรื่องของการพัฒนาบุคลิกภาพ สมาธิ และสิ่งที่ได้เสริมขึ้นมาก็คือว่าเรื่องของอาชีพค่ะ ซึ่งงานศิลปะเนี่ยสามารถต่อยอดไปเป็นอาชีพของเด็กพิเศษได้ ซึ่งโดยปกติแล้วเมื่อก่อนแม่ก็ไม่คิดว่า อย่างน้องเป็นเด็กพิเศษเนี่ยเป็นผู้พิการคนหนึ่งเนี่ยจะสามารถทำอาชีพอะไรได้บ้าง และด้วย พฤติกรรมของน้องเนี่ยมันเหมือนเป็นกลุ่มที่มีเงื่อนไขในเรื่องของการ ไปทำงาน แทบจะเรียกว่าไปอยู่ในสายอาชีพงานเนี่ยยากมากเลยค่ะ เพราะด้วยความอยู่ไม่นิ่งของเขา พอมาเจอกลุ่ม MBH เนี่ยค่ะ จึงรู้สึกว่างานศิลปะของกลุ่ม MBH ทำให้เราได้รับอะไรหลายๆอย่าง ได้เรื่องของการพัฒนางาน พัฒนาศิลปะ พัฒนา บุคลิก อารมณ์ก็ได้ค่ะ เมื่อเด็กนิ่ง อารมณ์ก็จะดีขึ้น และมีความสามารถที่จะทำงานต่อโดยไม่หงุดหงิดแล้วก็ได้เรื่องของอาชีพ ได้เรื่องของสังคม สังคมนี้ก็คือตอนเวลาเราต้องออกไปพบปะผู้อื่นด้วยการออกบูธหรือมีงานโชว์ข้างนอกเนี่ย อันนั้นเราก็จะได้เรื่องสังคมค่ะ